ถ้าย้อนกลับไปได้สามปีรู้จักพี่มุกวันนี้แล้วยังจะ
จิ้มตานะจิ้มตานะ
แต่เราไม่
ไม่ไม่หยุด
ไม่ปล่อยไอ้ที่คีบเลยอะ จะเรียกน้องฟอร์ดว่าน้องฟอร์ดคนเดียว
ทำไม
ทำไมมันมีความพิเศษอะไรมากกว่าคนอื่นเหรอฮะ
เออทำไมทำไมหล่อนพิเศษกว่าใครคะ
ตอนนั้นไม่มีอะไรจริงๆ
ไม่มีอะไรจริง
เขาจับแล้วอ่ะ
แล้วตอนนี้มีแล้วเหรอจ๊ะ
โอ้นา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  นี่นี่ go go
แปลกๆ กินต่อไปดีกว่า วันนี้นะคะ ก็พาทุกคนมากินหมูกระทะค่ะ แต่ว่ามีเพื่อนด้วยนะคะ นี่ มาร์คกับฟอร์ดค่ะ แต่ว่ามาจากไหนอีกก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนมุกค่ะ โย มายังไง
มายังไงเนี่ย
มากันยังไงงงมาก อ่ะแต่แต่แขกรับเชิญของเราจริงๆ ก็คือสองคนนี้ อันนี้คือแขกรับเชิญแบบ
งงงมาช่วยกินมาช่วย
แบบงงๆเอามาช่วยกินมาจอยๆกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านหมูกระทะคนรวยนะคะ
อ่า
ปกติชอบกินหมูกระทะไหม โอ้คงไม่ต้องถามอ่ะ
เอากำลังจะบอกว่าไม่ค่อยชอบเลย
เออโหเชื่อปะ
ถ้าผมกินบอกกินครั้งแรกเชื่อปะ
ไม่เชื่อ
เอา
ครั้งแรกครั้งแรกที่กินเตาใหญ่ขนาดนี้
ครั้งแรก เอ้ยอันที่นี่เตา
อ่า
อ๋อที่
ใหญ่จริง
เตาใหญ่จริง
นี่เตาใหญ่มาก
มันก็ดีนะทำให้แบบมากินกับเพื่อนหลาย ๆ คนได้ แต่ก็ไม่คิดหรอกว่าจะหลายคนขนาดเนี้ยงง
ขนาดนี้
อ่ะอ่ะอ่ะเรามารีวิวกันดีกว่าค่ะ เราสั่งมาหลายเซตมาก
ว้าว
มีทั้งแบบหมูเบคอน เซตเนื้ออะไรอย่างงี้
ครับผม
แล้วก็มีเนื้อด้วย
นะคะก็ลองลองชิมกัน
อ่า
มันมีกระทะหลายไซส์ให้เลือกนะคะ อันนี้คือไซส์ใหญ่สุด
อืม
เอาอันนี้ใหญ่สุดแล้ว
ใหญ่สุดเลย
อ๋อ
อยากได้แบบนี้
เรา
โหใหญ่จริงไม่มีอยากมีอยากได้ใหญ่กว่านี้อยากเคยเห็นในคลิปอะของต่างประเทศเนี่ยมันมีใหญ่แบบ
ปะอยากได้แบบนี้ปะ
อย่างเงี้ยแล้วมันใส่ไข่เป็นร้อยฟองอะ
แก
อ๋อ
แล้วต้องมากี่คนนะ นี่ก็คือมามาเยอะแล้วนะ
หมู่บ้าน
ต้องมาเยอะกว่านั้นอีกนะ อ่ะ
เอ้ยแต่เราไม่
ไม่ไม่หยุด
ไม่ปล่อยไอ้ที่คีบเลยอะ
รู้ป่าวว่าที่คีบแบบมันไม่ไม่เหลือให้พวกเราสอง
ใช่ป่ะ
ใช่
สามคนเลยเว้ย
อ่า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 นี่นี่
อ่ะ
โอเค
นี่นี่
อ่า
นี่นี่อ่ะ
ผมจะ
อ่
อ่ะโอเค
ได้มี activity ทำ
า
อ่ะหนูหนู
หน่อย
อ่า
เอาไปหนูเอาไปลูก เออ นอกจากเออเมนูหมูอะไรเงี้ย มีส้มตำแล้วก็มี
ของทอด
ชา
ของมีชานม
เยอะ
มีชานมไข่มุกจากไฟไทเกอร์ด้วย
ไข่มุก โอ้ยอร่อยมาก
คือที่นี่คือ
จริง
จริง ก็ที่กินไปเมื่อกี้ไงล่ะ จะไปตก
อ๋อนั่นไม่ได้สั่งมาจากข้างนอกเหรอ
สั่ง
ไม่เขาอยู่
ก็มันร้านเดียวกันมันร้าน
อยู่ที่นี่เลย
ข้างล่าง
เดียวกันข้างๆกันเลย
คือเจ้าของเจ้าของเดียวกัน
เนี่ยมากินอย่างเดียวเป็นภาระอีกไม่รู้อะไรเลย
เออเห็นไหมได้ได้
โอ้โห
ใช่ปะ
ได้ได้คอนเสิร์ตอะเริ่มซ้อมหรือยังพวกแกน่ะ
ยังอันนี้ยังไม่เริ่มซ้อมคอนเสิร์ตเลย
ยังยัง
แต่ว่าใกล้ๆแล้ว
คงใกล้แล้วแหละ
ใกล้ๆแล้วก็มีซ้อมเต้นกันเองถ้าไปดูใน
อ่า
TikTok ของเราแล้วยังเต้น
เงาเงา
เพลง
อ่า
งองอ
งอ
อุ้ยเต้นหรือยัง
ยังไม่ได้เต้น
อุ้ย
ไม่แต่ฉันเห็นแกเต้นนะแกเต้นใส่อารมณ์นะ
เอาเหรอ
อันเนี้ยใส่อารมณ์มาก
ไม่อันนี้ที่เกิดขึ้นเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไร
คือเจมส์เป็นคนแรกแล้ว
อ่า
เออ
แล้วเหมือนแอดมินบ้านของแฟนผมเนี่ย
อ่า
เออ
เขาแท็กมาว่าเออถ้าอยากให้มาพาคินเต้นกดหนึ่ง แล้วทุกคนก็กดหนึ่งแบบเยอะมากกดดันว่ะก็เต้นไปดูเจเต้นโอ้โหเจมึงเต้นไว้ดีมากเลยว่ะ
เต้นดีมากทุกคน
ทำยังไงให้เราแม่งไม่จมวะให้เจมเต้น
เออเราไม่อยากจมเฮ้ยอันนี้อันนี้ดี
โอ้โหไปอย่างที่เห็นเลย เหมือนคนบ้า
<laughs>
รอยยิ้มของเธอมันสวยเหลือเกินมองแล้วมันเพลินช่วยยิ้มให้ฉันทั้งวันได้ไหมยามมันเธอไม่ยิ้มแล้วใจมันแทบเช้าตายทำฉันหัวใจแทบวายเกือบตายเมื่อเธอกอดนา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  ยิ้มสิยิ้มสิยิ้มสิ เงาเงา
รอยยิ้มของเธอมันสวยเหลือเกินมองแล้วมันเพลินจะยิ้มให้ฉันทั้งวันได้
ยิ้มของเธอมันสวยเหลือ
ทางนี้ด้วย
ไหม ยามเมื่อเธอมายิ้มแล้วใจมันแทบเช้าตาย
เฮ้ย
ฉันหัวใจทำไมกับตาเธอก่อนโอ้นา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 
แต่ก็
ยิ้ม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  go go
แปลกๆกินต่อไปดีกว่าอุ้ยแต่ว่ามุกว่าน้ำจิ้มร้านนี้อร่อยมาก
นี่ อ่าน้ำจิ้มเยอะมากสีแดงสุดคือน้ำจิ้มปีศาจน้ำจิ้มสุกี้แล้วก็น้ำจิ้มหมูกระทะรสชาติไม่เหมือนกัน
เนื้อก็อร่อย
อ่ะอุ๊ย
แบบมันไม่เหี่ยวเลยอ่ะดีมาก นุ่มๆเข้ามาในเจมได้ไงอย่างฟอร์ดเนี่ยพอจะรู้อยู่แล้วมุกรู้แต่ว่าคนอื่นไม่รู้เล่าให้ฟังหน่อย
อ่า ของผมก็ประกวด Thailand School Star ครับ
อืม
เข้ามาประกวดพร้อมกับ Gemini โฟร์ แล้วก็สายซางเข้ามาพร้อมกัน
พร้อมกับมุกด้วยมุกก็เป็นคนเป็นผู้ประกวดค่ะ
พร้อมกัน เป็นกรรมการ เออ
ใช่ก็คือคลอดมาทำคลอดนะคะ เมื่อสามปีที่แล้ว
จริง สามปีที่แล้ว
ใช่
เร็วเหมือนกันนะ
มันมาขอถ่ายรูปนะวิ่งเข้ามาเด้ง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 
อุ้ย
ขอถ่ายรูปได้ไหม
ตอนนั้นเร็วกำลังจะกลับบ้านแล้วเห็นแบบเดินมาก็เลยอุ้ยไม่ขอถ่ายรูปด้วยครับพี่มุกวรณิต
เออ
สามปี
สามปีที่แล้ว
สามปีที่แล้ว
แล้วถ้าถ้าย้อนกลับไปได้สามปีรู้จักพี่มุกวันนี้แล้วยังจะ
จิ้มตานะจิ้มตานะ
จิ้มตานะ
อ่าอ่า
อ่ะ
ก็ยังถ่ายอยู่
อ่าก็คือประกวดอันนั้น
อ่ะ
เออ
เอออ่าของแก
อ่ะผมมาผมมาเข้ามาตอนตอน
ไปเจอที่สนามแบดครับ
เจอที่สนามแบดอะไรอ่ะ
จริงป่ะ
ไม่จริง
ไม่ใช่
ผมเข้าได้เพราะว่าตอนนั้นเล่นซีรีส์แค่เพื่อนครับเพื่อน
อ่า
แล้วตอนนั้น เหมือนพี่ออฟผู้กำกับอ่ะเขามาถามว่าเออแบบสนใจไหมเขามาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ให้ลองมาคุยกับพี่ผาพี่ออฟดูอะไรเงี้ยก็แบบ
อ๋อจำได้แล้วมุกไปดูคอนเสิร์ตมุกเห็นมาร์คอันนั้นคือมาร์คเดียวกัน
คอนเสิร์ตแค่เพื่อนนะเพื่อน
ใช่
อ่า
ใช่คือ
คือคือฉันจะจำเออ
ใช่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 มานี้
ใช่คือมาร์คเดียวกัน
เป็นไงทำงานทำงานด้วยกันยากไหม
มันยากตอนหนึ่งอะซีนหนึ่งอะ
มันขำใช่ไหม
มันจะมีซีนหนึ่งที่แบบ
มันขำใช่ไหม
ซีนหนึ่งที่แบบพี่มาร์คแบบ มึงไม่เชื่อกูเหรอ
อีพี แปด อี พีแปด
เออ
อีพีแปด
แล้วซีนนั้นเป็นซีนสุดท้ายแล้วแบบว่าจะเลิกกองเหมือนกองก็ late มานิดนึงแล้วไอ้เจมส์ก็ขำแบบขำทุก take จนแบบ
แต่เป็นซีนที่เราต้องจริงจังใช่ไหม
เป็นซีนที่จริงหมายถึงว่าเป็นซีนจริงจังใช่แต่ว่า
จริงจังจริงจัง
เออ
ในเรื่องมันหน้ามันจะตลกคือเราต้องเล่นแบบเบอร์ใหญ่อ่ะ
ขำแหละอืม
คือในเรื่องหน้ามันตลกหรือเราหน้าหน้าเราที่ตลก
ใช่มันเป็นหน้าเราพี่คือพี่อู๋บอกให้มึงเล่น
เอา เอา
เคิร์ม
เคิร์มตาม
เล่นเคิร์ม
เรียนเคิร์ม
คือตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
อ่ะ
ตั้งแต่ที่บอกผมว่าเป็นคนแบบนี้ใช่ไหมเลิก
ก็แกเป็นอย่างนี้อ่ะ
อ๋อก็เลยเป็นตัวโดนไป
อ่ะ เออ แต่ว่านี่เราทำไมเราขำไม่หยุดอ่ะไปขำเพื่อนได้ไง
นั่นนี่ไม่อะไรอ่ะ
อ่ะคุณลองทำหน้าแบบนั้นให้กล้องดูหน่อย
ถือว่ากินหมูเนี่ย
ทำไมหมูกระทะไม่มาทีอย่างเงี้ย
โอ้
เนี่ย
ยโอ้ยโอ้ย
อะไรกัน
ทุกคนนึกกระเด็น
ห้าสี่สามสอง
ทำไมเนื้อไม่มาสิน้ำจิ้มมาดิ
แล้วอันนี้คือจริงจังใช่ไหม
อันนี้จริงจัง
เอาจริงจัง
เล่นประมาณนี้แล้วเจมก็ขำ
เป็นกูกูก็ขำ
โอ้ใครใครไม่ขำบ้าง
แต่ว่าอันเนี้ย ก็แบบใส่ตรงสายตาอะไรอย่างเงี้ยแบบในเรื่องอ่ะ ก็แบบ เล่นดีกันมากเลยอ่ะ มันแล้วมันมีเคมีแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เล่นดี
เรื่องจริงมันเป็นเคมีที่แฟนคลับเขาแบบ
จับ
จับเองนะ
จริงเหรอ
ด้วยความแบบ
แล้วแฟนคลับจับเองมันได้ขนาดนี้เลยเหรอฉันว่าพวกแกก็แบบ
อ่ะใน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 ซีรีส์มันมีนิดนึงใช่
อ่า
เออนิดนึงนิดนึง
มันมีมันมีด้วยนิดนึงไม่มีนิดนึงอ่ะก็เยอะอยู่แต่ว่าช่วงแรกๆที่แฟนคลับจับได้อ่ะ
เออ
ก็คือยังไม่มีอะไร
ช่วง
อ่า
เลยตั้งแต่แบบใช่ป่ะ
ที่ยังไม่มีอะไรเลยค่ะ
อ่าตอนตอนนั้นอ่ะตอนตอนแรกๆอ่ะบอกเลยว่าตอนนั้นไม่มีอะไรจริงๆมันคือไม่มีอะไรจริงๆแต่คนเขาจับ
ไม่มีอะไรจริง ตอนแรกไม่มีอะไรเลย
แล้วตอนนี้มีแล้วเหรอจ๊ะ
แล้วอ่ะ ตอนท้ายๆมีละ
พวกแกอยู่ด้วยกันแล้วก็น่ารักนะจริงๆจริงๆทุกคู่เลยอะแบบน้องๆอยู่ด้วยกันแล้วแบบน่ารักอะสนิทความสนิทกันด้วยแหละ
พวกเราเป็นเด็กน่ารัก
อาจ๊ะ ให้คนอื่นพูด
ให้คนอื่นเขาพูดไม่ให้มึงพูด
ในคนนี้อะ อธิบายหน่อยแฟนเขาเขาบอกว่าติดมุกมาก
ผมต้องบอกว่า ก็เป็นเรื่องจริงส่วนหนึ่ง <laughs> ก็คือบอกเลยหมูกระทะมีมีอาทิตย์หนึ่งประมาณอาทิตย์ที่แล้วเราไปกินกันสี่วันติด
เออ สี่วันติด
สี่วันติดจริง
มุกก็คิดว่าเออน้องมันเวลาถ้ามันอยากกินหมูกระทะมันก็คงไม่ไม่ค่อยมีเพื่อนที่จะไปกินกับมันทุกวันนะเนาะมันก็เลยชวนมุกเหรอวะกูเป็นนางเอกนะ <laughs> กูก็ทำไมต้องมาคิดว่าฉันจะกินหมูกระทะทุกวันกับมันได้
แต่ก็กินนะ
แต่ก็กิน
ตอนนั้นอะ
งงไหมมันมีเรื่องมันมีเรื่องงงๆเกี่ยวกับอายุใช่ปะ
คืออันเนี้ย ไม่ใช่ไม่ใช่อายุหมายถึงว่าน้องๆทุกคนอ่ะอย่างไอเจไอโฟร์ ไอวินนี่สตางค์อะไรเงี้ยผมจะเรียกไอ้หมดเลยแต่ว่าผมจะเรียกน้องฟอร์ดว่าน้องฟอร์ดคนเดียว
อืม ทำไม
ทำไมมันมีความพิเศษอะไรมากกว่าคนอื่นเหรอฮะ
เออทำไมทำไมหล่อนพิเศษกว่าใครคะ ทำไมคะ
คือน้องเขาไม่ค่อยซ่าในกองนะในมุมมองผมนะ
อุ้ย
ในเวลาผมเห็นอ่ะแล้วผมก็จะเรียกเวลามีอะไรคุยกันผมก็จะเรียกน้องฟ
แรงเหมือนกันนะ
มันเลือกปฏิบัติค่ะ
อร์ด
เออ
เอา
อ้าวน้องเขาดีใช่ไหมเขาน่ารัก
ใช่ใช่น่ารักเพราะว่าเคยตอบไปแล้วแหละบอกว่าเอ็นดูน้องเขามากกว่าคนอื่นเพราะว่ารู้สึกว่าไอ้พวกอื่นมันแสบอ่ะแล้วมันมีความเป็นน้องแบบน้องจริงๆไอ้พวกนี้มันดูเด็กแบบเด็กแสบอ่ะ ก็เลยแบบเออเรียกว่าน้อง
ไม่ได้เด็กแสบเด็กเว
เด็กเวร
อ๋อเด็กแสบ
ไอ้เวลาพี่สไอ้เงี้ย
เออ
มาอยู่ข้างล่าง
อ๋อไม่
โอ้ยอยู่ตรงนี้
อ๋อขอโทษขอโทษอ่ะแล้วเราอ่านนะเราอ่านนะ
อ่านก็แล้วแต่ลมณ์บางทีมันก็น่ารักบางทีแต่เรียกเรียกไอ้อ่านเหมือนกันแต่เรียกเรียกอ่านเฉยๆก็มีไอ้อ่านอะไรอย่างเงี้ย
เอ้า จริงเหรอฟอร์ดไม่แสบเหรออยู่เวลาอยู่กองอะหรือว่าฟอร์ดไม่แสบแค่กับ
ผมว่าไม่แสบแค่กับ
โอ้ไม่แสบเลย
กับ
กับใช่ปะกับตัวผมมากกว่า
กับกับมา
ฟอร์ดก็เลือกปฏิบัติเหมือนกันแหละแห
มากกว่า
ฟอร์ดมันเลือกปฏิบัติ
ม
อ่าถ้าแบบโฟร์เล่นตายดีกว่า กินไปเลย
แกล้งตายไปเลยอย่างงี้นะอ่ะแล้วปกติเราเป็นคนกินเยอะปะ
เนี่ย
โอ้เยอะมาก
เยอะมากเหรอเอ๊ะเคยไปกินข้าวกับนี่เปล่านี่ก็กินเยอะมากนะตัวตึง โอ้โห
ไหนไหนอะอธิบายตัวตึงหมูกระทะดิ
รอยยิ้ม โอ้โห มันกินทุกวันจริงๆนะพี่ไอเนี้ย
กินได้
ไม่ใช่แต่หมูกระทะถ้าแบบวันไหนไม่กินหมูกระทะกินชาบู
กินเออ
คือผมก็กินจุเหมือนกันจริงๆมันมีร้านที่มาเปิดบุฟเฟ่ต์อ่ะผมกินประมาณเกือบสิบวันอ่ะติดอ่ะ
อ่า
เพราะว่าเป็น
เออ
อุ้ย
สิบวันติดจริงๆเพราะว่าผมชอบมากชอบแบบด้วยน้ำ
ตัวตึงจริง
ช่วงช่วงที่มันบุฟเฟ่ก็คุ้ม
จิ้มด้วยอะไรด้วย ใช
มันคุ้มจริงแต่มัน่คุ้มจริง
แต่ตอนเนี้ยคนที่ย่อยเร็วและขี้เร็วมากกว่า
คือเจมีไนน์เจมีไนน์หนูหิวอะไรมา
คนที่นั่งตัวโต
แล้วเมื่อกี้บอกหลังกล้องว่าเดี๋ยวผมเข้าไปนั่งกินเดี๋ยวช่วยทำงาน
ลูก
เดี๋ยวช่วยปิ้งปิ้งใด
ไม่เห็นมาช่วยทำงานเลยปิ้งอย่างเดียวเลย
ถามทางนี้บ้างดีกว่าอร่อยไหมคะ
อ๋ออร่อยครับผม หมดกระทะแล้วครับ ไม่พูดไม่พูดพูดเยอะนะครับ ดูหน้าตาก็รู้ว่า อร่อยมากครับผม
อืม
ๆอร่อยเหรอ
ร้อน อร่อยครับ
อ่ะรีวิวกันหน่อยดีกว่าบรรยากาศร้านนี้เป็นยังไงบ้างน้องๆชอบไหม
ชอบ
คือมันน่าชิลๆนะ
ชอบตรง ใช่ใช่เพราะว่ามันมีชั้นที่จริงมันมีชั้นบนอีกด้วยป่ะเหมือนตอนแรกเขาถามว่ามันมีชั้นมีสี่ชั้น
ใช่ มีสี่ชั้น
โอ้โห
จริงๆชั้นนี้ก็อากาศดีแล้วนะ
มีเพลงเปิดแบบตื้นเลยนะก็มันอยู่อ่ะกินแบบมัน
เอ้ย
ไม่ถูกเลย
อยู่อ่ะ แล้วก็ร้านนี้เปิดเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนด้วยเพราะฉะนั้นก็ชิลจะมาตอนไหนก็มา แล้วโต๊ะเยอะก็คือสามารถแบบ
เพราะอยู่ติดถนนด้วยเพราะมันจะเห็นง่ายด้วยพอเราขับรถมา
มาได้มีโต๊ะนั่ง
เดินผ่านก็เห็น
ใช่
ใช่
ใช่ร้านหาง่าย
ใกล้สยามมาก
ร้านหาง่ายมากค่ะเอ้ยเดี๋ยวนะหม้ออันนี้เปลี่ยนหม้อเป็นหม้อที่เท่าไหร่แล้วงง
มอใหม่อ่ะ
เปลี่ยนกระทะบ่อยนะ
โคตรแขกรับเชิญดูกินดุอ่ะ
เรา
เราอีกอะ
งงอ่ะงงมากอันนี้แขกไม่ได้รับเชิญอันนี้แขกรับเชิญ
รับเชิญ
แขกไม่ได้รับเชิญแต่ว่าว่างก็เลยมา
ตัวตึง
คิดถึงไงคิดถึง
ฝากหน่อยให้พื้นที่ฝาก
ก็อยากฝากซีรีส์เรื่องแฟนผมเป็นประธานนักเรียนด้วยนะครับก็ ผมรู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้มันเหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลย
อืม
ใครก็แบบไม่ไม่ไม่ว่าวัยไหนผมว่าก็ดูได้อะ
มันเหมือน
มันจะ ถ้าคุณทำงานเครียดมาทั้งวันอ่ะแค่แบบได้ดูซีรีส์มันรู้สึกว่าคุณสามารถฮิลคุณได้ในระดับหนึ่ง
ได้ย้อนวัยอ่ะ
ใช่แต่ผมว่ามันเป็นซีรีส์ที่น่ารักมากเพราะว่าเราเหมือนไม่ได้เห็นแบบ น้องๆในชุดนักเรียนแบบ แล้วก็แบบเป็นบทที่น่ารักน่ารักแบบเนี้ยมานานมากๆแล้วในหน้าจอไทยเนาะเออแบบ
รัก
ใช่เพราะ
มันให้ความรู้สึกเหมือนแบบมันสดใสอ่ะเออ
ไม่แล้วผมว่าสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ควรดูซีรีส์เนี่ยคือคือเพลง
เออ
เออ
เพราะเพลงเยอะมาก
ใช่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 
เพลงทำไมเพลงเยอะมาก
สิบสี่เพลง
เพราะว่าเหมือนแบบเขาจะทำให้เหมือนเป็นแบบซีรีส์ที่แบบ
feel musical นิดนึง
มีเพลงไปด้วยอะไรอย่างงี้ด้วยไหมเออ
แล้วเพลงดีหมด ดีดีทุกเพลงเลยอย่างเพลงล่าสุดที่ออกมาของคุณเพลงอะไรนะที่ออกมาตอนเนี้ย
เพลงรัก
คอหมูย่าง
เพลงคอหมูใช่เพราะเพลงคอหมูย่างเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ตอนแต่งกำลังติดมันเลยอะไร คุณเอาดี
เพลงรัก
ล่าสุดเนี่ย ล่าสุด จะเป็นเพลงง้อ
งอ
อ่
อ๋อเพลงง้อ
ที่จะทำมา
าอ๋อ
แล้วแต่
น่ารักมากมีท่าเต้นท่าเต้น
อ่า
Meet and Greet fan meet ของพวกเราคือ fan meet แรกนะครับสำหรับ My School President Prom Night Live on Stage จะเกิดขึ้นฮะ
มาสกูเป็น Prom Night Live Concert เอ้ยมีอ่านด้วยมีอ่านด้วย
เออเนี่ย
มีอ่านด้วยมีอ่านด้วย
อันนี้นะไปดูด้วยนะ
อ่ะ
เออ
จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบแปด
แปดมีนาคม
มีนาคมนะครับ ก็จะมีพวกเราทุกคนเลย มีแก๊งสภา มีแก๊งชินชิล่า ทุกคนเลยอาจจะมีพี่อู๋ขึ้นไปด้วย
อ่าพี่โอ๋ร้องเพลงหรือ
อ่า
ไม่เพราะคอนเสิร์ตนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ
เปล่า
อะไรก็เกิดขึ้นได้
บอกให้
ผมบอกเลยผมมีความฝันของผมอยู่ว่าผมอยากทำอะไรบนเวที คุณจะได้เจอสิ่งสิ่งนั้น
ใช่ ใช่ผมก็อยากเจอสิ่งนี้เหมือนกัน
<laughs>
อ่ะสรุปสรุปนะ พอขึ้นเวทีปุ๊บไอฟอร์ดเอาหมูกระทะไปตั้งกินละ
นั่งอยู่บนเวทีไม่ได้ร้อง
อ้าวไม่แน่
อะไรก็เกิดขึ้นได้
ไม่แน่นะ
เออ
อะไรก็เกิดขึ้นได้
อุ้ยเดี๋ยว spoil หาว่า spoil หรือเปล่า
เป็นไปได้หมดเนาะ
คอนเสิร์ตนี้อาจจะไม่ใช่คอนเสิร์ตที่พวกคุณแบบ
เคยเจอเจอมาดีกว่า
เคยเจอมา
อ่ะอ่ะฝากผลงานฝากผลงานส่วนตัวของแต่ละคนบ้าง
หยอกหยอกหยอก เอ่อตอนนี้นะครับก็มีนี่แหละ fan meet ของแฟนผมนะครับ แล้วก็ปีนี้ผมจะมีพระจันทร์มันไก่ มี Our Sky สอง ครับ แล้วก็มี ยี่สิบสามจุดห้า ครับ เล่นกับโฟนหมดเลยครับ ฝากด้วยครับ ช่องทางการติดตามนะครับ เอ่อ ก็ ไอ จี ผมนี่แหละ Gemini underscore nt นะครับ แล้วก็ถ้าติดตามงานอะไรพวกนี้ก็ GMMTV เลยครับ ทุกช่องทางเลยครับ Twitter ไอ จี YouTube เยอะแยะเต็มไปหมดครับเจอในนั้นครับ
ครับ ครับฟอร์ด
ของผมนะครับก็ของพระจันทร์มันไก่ก็มีเหมือนกันก็ไปแอบไปร้องเพลงแต่งโดยพี่ซินนะฮะพระจันทร์มันไก่ก็ไปดูกันได้ครับผมแล้วก็มี
ของเพลง
ยี่สิบสามจุดห้า เหมือนกันก็แสดงด้วย
ถูกต้อง
อ่าก็ฝากดู Our Sky ด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ไอ จี เอฟ ดอท เอฟ เอฟ โอ อาร์ ดี ครับผม
ครับของมาร์กนะครับก็ ปีนี้ที่จะมีจะ on ก็พระจันทร์มันไก่ในเรื่องเจมีไนน์แล้วก็มีวาเอฟเฟกด้วย on อยู่ตอนนี้นะน่าจะ อี พี แบบเท่าๆกับแฟนผมประธานนักเรียนเลยแล้วก็ ปีปีนี้ที่จะถ่ายทำก็มี Over Sky ของแฟนผมประธานนักเรียนแล้วก็จะมีของแค่เพื่อนกับเพื่อนด้วย Over Sky นะครับแล้วก็มีเอ่อ Cooking Class นะครับเล่นกับ Neo นะครับแล้วก็ Only Friends เล่นกับ Neo นะครับ
โอ้ยเยอะเหลือเกิน
งานชุกมาก
ครับแล้วก็ Last Twilight นะครับเอ่อ ครับผมก็ประมาณนี้ครับก็ฝากติดตามด้วยครับ
เยอะอะ เอออ่ะโอเคโอเคเนาะฝากฝากติดตามน้องอั๋นด้วยอ่ะอ่ะแขกต่างๆด้วยนะคะอ่ะฝาก ไอ จี ฝาก ไอ จี ทุกคน
ฝาก ไอ จี นะครับผม N A P A T underscore U N นะครับผมติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะครับ
เออ
เป็นคำเดียวกัน
โอเคอ่ะพี่ท็อปแท็บขาแล้ว
ฝากด้วยครับผมเอ่อท็อปแท็บ underscore จิรกิจนะครับ ทุกช่องทาง Twitter TikTok ไอ จี ครับ
ค่ะคุณแบงค์ค่ะ
ก็ฝาก ไอ จี ด้วยนะครับผม B A N K underscore T O R A แบงค์ทอระครับผมขอบคุณครับ
ค่ะจบที่ฟอร์ดยืนคีบอีกแล้วนะคะมันไม่เคย ยืนคีบอีกแล้ว
ยืน กล้องมานั่งให้ไว
อุ้ยฝากผลงานหน่อยครับ
โอ้ย โอ้ยไม่ต้องฝากแหละสิ่งที่อยากจะฝากที่สุดก็คือ YouTube ช่องมุกเนี่ยแหละค่ะก็มาดูนะคะ
อุ้ย ดูกันเยอะๆนะครับ
ฝากด้วยนะคะมุกช่วงนี้รับจ็อบเป็นนักท่องเที่ยวพี่ถาถามไม่เล่นละครแล้วเหรอ เออเล่นเล่นเล่นอยู่เสมอค่ะถ้าเออถ้าพี่ถาบอกมาเล่นตลอด <laughs> อะไรอย่ามาขำนะโอเคเราเราปิดเรารีบปิดเทปเลยดีกว่าก็อิ่มอร่อยแล้วก็มีความสุขกันมากๆวันนี้แบบรู้สึกว่าเป็นหมูกระทะคนรวยจริงๆรวยเพื่อน
รวยเพื่อนเออจริงเพราะคนเยอะมาก
มากวันนี้ วันนี้คนเยอะมากแล้วก็สนุกมากๆนะคะขอบคุณน้องๆทั้งสองคนด้วยค่ะเดี๋ยวไว้มากันใหม่
อืมครับ ได้เลยครับ
นะใครมีธุรกิจอะไรก็เอามาโปรโมทกันได้หรือว่ามีซีรีส์อะไรก็เดี๋ยวมาโปรโมทกันโอเค
ได้เลย ครับผม
วันนี้บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
เย้
มาสี่สามสอง
เฮ้ยยืนอะไรยืนอะไรก่อน พอสี่สามสองปุ๊บจะนั่งโอ้โห
รู้ เดี๋ยวรู้ทันเดี๋ยวรู้ทัน